ถ้าเจออาจารย์ทำไง เหมือนเดิมฮะ วิ่งหนี <laughs> ยาพิษเข้าไปทุกห้องเลย เพราะหลักการที่เราสำรวจนั้นทำให้เราเจอนี่ตู้แอบ ตู้นี้แอบได้ดี บันทึกแน่นอน โอเคครับ เครื่องรางภาค2 <laughs> เครื่องรางแต่ละชนิดมีแรงโน้มถ่วงของมันเอง เปรียบเสมือนกับสมอเรือที่ดึงดูดผู้เป็นเจ้าของลงไปสู่ The Coma คล้ายๆกับโลกมีแรงดึงดูด เครื่องรางเหล่านี้ใช้น้ำหนักของมันในการกำหนดแรงดึงดูดลงสู่ The Coma เครื่องรางอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ เหมือนกับ ตอนที่มาที่นี่ การจะออกจาก The Coma กลายเป็นเรื่องยากทันที แรงโน้มถ่วงจะไม่เพียงพอ พูดถึงเครื่องราง มา อีกรอบ ไม่อยากหาแล้วเพื่อน มาเหอะ เจอเหอะ ไม่เอาอาจารย์นะ แบบเจอดีๆอ่ะ ว้าย ตกใจหมด เมื่อกี้เหมือนมีข้อความนะ เดี๋ยว นี่ พ่อแม่ของเธอไม่เคยภูมิใจในตัวเธอ แม้แต่นิดเดียว เธอไม่พอใจกับการที่ชีวิต ถูกพวกเขาผลักดันกีดกัน เธอปรารถนาที่จะค้นหาความสามารถของเธอเอง ที่มีอยู่ตอนนี้ไม่พอ ใครอ่ะ น่าจะเป็นเรื่องราวอะไรบางอย่างหรือเปล่า เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง แล้วเขาก็มีประตูให้ถึง5อันกันเลยทีเดียวเชียว ไม่ถึงอะ2อันก็พอ <laughs> 2อันเลยเหรอ ไปไหนล่ะที่นี่ อย่างน้อยก็ต้อง เดี๋ยว อย่างน้อยก็ต้องสำรวจให้ได้ก่อน เพราะว่า เนื้อเรื่องอาจจะหายไปขาดบางช่วงบางตอนนะ เหรียญตกใจหมด นี่เรียบร้อยทางตัน เข้าไปที่ห้องเดิมครับ มันมี2ประตูก็คือมีสีแดงกับสีดำ ถ้าเราไปสีดำอ่ะ เป็นไง ชิบหายแล้ว กลับมาที่เดิม ขอโทษครับ กลับมาที่เดิมครับ เราอย่าไปแสมแหลม <laughs> เลย เฮ้ย โอ้ย เลือดไหล โอเค ยังพอมีนะฮะ โทรทัศน์ทุกเครื่องกำลังเล่นวิดีโอแปลกๆ ฉันอยู่ที่ไหน คำถามนี้คือ เราจะไม่ยอมกดแปลกๆแล้วฮะ บันทึกนะครับ The Shade นะครับ การค้นพบ ทุย ฉันค้นพบขุย รีคอร์เดอร์ ขึ้นสนิม ที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวเก่าๆ ที่ฉันเคยได้ยินมา เหยื่อที่เป็นเจ้าของมันจะกลายเป็นผีที่ทรงพลังที่สุด ใน The Coma โรงเรียนเซฮวาแห่งนี้ The Shade ตอนนี้เธออันตรายมากขึ้นกว่าที่ฉันควบคุมได้แล้ว ฉัน โอ๊ย ผิด โดน ฉันเคยกักขังเธอได้ แต่โชคร้ายที่เธอได้เครื่องรางของเธอกลับคืนมาแล้ว ฉันจะกำจัดเธอได้ไหมนะ แล้วฉันก็โดน เล่นงาน เฮ้ยกดผิดเฮ้ยกดผิด ดูซิว่าสีไหน เฮ้ยหลอกอันนี้หลอกเราต้องมาสีนี้ครับ ชัดแน่นอนเจอแล้ว มันล็อก ตรงไป เราต้องตามสีดำนะฮะ ถึงแม้ถ้าหลงทางมันอาจจะมีข้อความดีๆก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม ผมเริ่มพูดเหมือนการดูหนังละ อ้าวชิบหายละไปงานทีนี้ The Shade ยึดโรงเรียนเป็นของตัวเอง เรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย จะมาหาจูก็จะมาหาจูทำไมล่ะเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา เฮ้ยจุกอยู่ เฮ้ยจุกอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยมาดิกลับมาที่ห้องเดิมก่อนการที่เรากลับมาที่ห้องเดิมคือการเริ่มต้นใหม่ดีๆ เอาชิบหายมันล็อกว้า โอเคครับผมมาแล้ว เอาอาจารย์ มาอยู่อะไรในห้องน้ำห้องน้ำหญิง ขอแอบก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราอ่านถึงภาคไหนแล้วเนี่ย อ่านไม่ครบนะ chapter นี้เก็บหมดเก็บครบ อันนี้ไม่ครบแฮะ ขาดอันเดียว นี่ขาด2นี่ขาด3นี่ขาด1ขาด2ขาด2ตอนนี้เรากลับมาในที่เดิมนะฮะแล้วก็เพิ่งเจออาจารย์ไป อาจารย์น่าจะอยู่ในห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอาจารย์ไปทำในห้องน้ำชาย ผมไม่เข้าก็ได้ขอเข้าไปหน่อยแล้วกันขอเข้าไปดูหน่อย เฮ้ยอยู่จริง อยู่จริงนะ วิ่งแล้วไม่เข้าห้องน้ำแล้วงอน <laughs> ห้องน้ำมัน โจทย์มันเยอะ นะ นี่สีดำสรุปต้องไปสีไหน แต่ว่าก่อนที่จะไปสีนั้นนะ เฮ้ยเราต้องมาสำรวจห้องนี้ก่อน การที่เรามาสำรวจนั้นจะได้เก็บครบได้บันทึกนะครับผมอันนี้คือมายองกิวนะครับ ด้วยพลังใหม่นี้ฉันต้องการมอบสันติให้กับโรงเรียนนี้ไม่ว่าเป็นการหยุดมายองกิวจากการต่อยหน้าฉันก็ตามหรือที่เขาตะโกนใส่หน้าฉันว่า อย่ามาทำตัวกลางแถวนี้ เจ้าบ้านั่น จะพูดกับฉันไม่ได้อีกแล้วไม่ว่าจะต้องเสียอะไรก็ตาม สาวน้อยของฉันจะลากตัวไอ้หมอนี่มาคุกเข่าแล้วทุบเจ้าคนไร้ค่านั่นจนไม่เหลือชิ้นดีเลย เซโฮนะครับโกรธมายองคิวมาก แต่ยาพิษก็เอาเราอยู่ นี่ผิดทางนะแต่ว่าเรา รู้แหละว่าผิดทางอ่ะเราก็ขอมาวิ่งเล่นก่อนไม่ได้ล่ะ ไม่เจอฮะไม่เจอโน้ตด้วย นี่ห้องนี้จุกได้อย่างเดียว ห้องเดิมปะเนี่ย ที่ผ่านแล้วอาจารย์มา แผลเป็นแผลไฟไหม้แผลผู้พอง เฮ้ยที่มันห้องเดิม แย่แล้วกิน นี่ตื่นตาตื่นใจ ไว้ใจผม พร้อมนะเจออาจารย์แน่นอน ทำไมมันชี้ไปห้องนั้นน่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ใช่เฮ้ยบันทึกจริงด้วยนะครับ บันทึกเก่านะครับการเข้า The Coma การเข้าใน The Coma เปรียบเสมือนกับการได้พบกับฝันร้ายขึ้นอยู่กับสภาวะทางจิตของแต่ละคนในขณะที่หลับอาจจะสามารถเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ได้ แต่จะลืมไปทันทีเมื่อตื่นขึ้นมาอย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้เช่นกันที่อาจจะต้องติด ที่นั่นตลอดไปและส่งผลให้ ในโลกแห่งการตื่นตกอยู่ในสภาวะโคม่านะครับ สภาวะ <laughs> ว่าซ่านอ่านว่าจังไหนล่ะนี่ เรามาในห้องนี้แล้ว เดี๋ยวเราต้องมานั่งอ่านใหม่อีก มันคงจะเจ็บใจน่าดู เฮ้ยนี่ไง มาแล้ว มาแล้วตรงไหนเนี่ย ฮึบเหรียญไม่ใช่บันทึก มาแล้วครับผมน่าจะใกล้จบแล้วล่ะอีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียวคืออึดใจเดียวฮึบ ใจเดียวเจอบันทึกกับประตูนั้นเผื่อมันเข้าไปได้ เราต้อง ชิปผ่านแล้วเรามาไหนเนี่ย บันทึกนะครับเครื่องรางของฉันจี้ห้อยคอของฉันของขวัญจากร่างทรงสาว เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางทั้งหมดนี่ มันทำให้จิตใจของฉันเข้มแข็งและป้องกันการโจมตีของ The Shade ได้ ถ้าขาดมันไปแล้วก็ฉันคงจะถูกฆ่า หรือไม่ก็ตกอยู่ใน การควบคุมของเจ้าปีศาจตัวนี้แน่ๆนะครับ โห ตกใจหมด อยู่ดีมันวิ่งไล่เราเฉยเลยอะ แล้วไปไหนต่อทีนี้เฮ้ยตกใจอยู่ดีภาพมันฟูดลงไป โอเควิ่งขวาสุด เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอย่าแค่พิษนะ เข้าห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะมั่วมั่วนี่เข้าห้องแดง นานผิดไปหมด โอเค อาจารย์อย่าเพิ่งมานะครับ ขึ้นไปห้องนี้ กินยาก่อนฮึบเฮ้ยเต็มเปี่ยม ไม่มีวันตาย กลับไปที่เดิมไม่ได้นะฮะ อ้าวไม่ใช่ตู้นี้เหรอ ว้าย มาแล้ว หลบ แบบดิจิตอล และเขาก็เข้าไปในประตูแห่งการ โอ้โหอะไรวะเกือบตาย อาจารย์ตีแรงมาก2 ทีเท่ากับตาย แม่เจ้าโวย เหรียญฮะ เอามาทำไมก่อน ใกล้จะจบแล้วนี่ บันทึกนะครับอุ้ยบันทึกเครื่องรางหนึ่งนะครับเครื่องรางมีพลังมหาศาลในการเชื่อมต่อกับ The Shade เอ้ยเชื่อมต่อกับ The Coma การมีมันเป็นเจ้าของเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ที่จะเดินทางไปใน The Coma นะครับ และไปไหนมาไหนก็ได้ ถ้าเครื่องรางอย่างเช่น ที่ฉันมีนี่เชื่อมต่อกับสถานที่ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมหรือโหดร้ายขึ้นแล้วก็พลังของมันก็จะแข็งแกร่งขึ้น พลังของมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ <laughs> ไป เรียบร้อยครับเราเก็บครบทุกอีอย่างมาเนี่ย อ๋อไม่ใช่เก็บครบแล้วครับ กลับมาที่ห้องเราแล้ว เงียบมากเลย เฮ้ เสียงมันปกติแล้วนะเถาวัลย์น่ากลัวน่ากลัว กับก้อนประหลาดประหลาดดำๆกับก้อนประหลาดดำๆก็หายไปแล้วด้วยนี่ตอนนี้เสียงนก ปลอดภัยแล้ว มีรถละ เฮ้ย ตี 5เหรอ ยังมืดอยู่เลยตี 5อย่างนั้นเหรอ กระดานว่างเปล่าไม่มีชื่อใครเขียนอยู่เลย เอาอย่าอ่านตรงนั้น มันจบลงแล้วเหรอฝันร้ายมันจบลงแล้วใช่ไหม วาย จบแล้วเหรอฝันร้ายของนายน่ะเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น อ้าว เฮ้เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมถึงมีรถพยาบาลอยู่ที่นี่อีกแล้ว มีผู้ชายจากห้อง 1E เป็นลมไปหน้าห้องเรียนของเขาน่ะ ฮะเอ้าโอ้เขาเป็นลมชักเหรอหรืออะไรหรืออะไรงั้นเหรอ ฉันไม่รู้เหมือนกัน เขาชื่อยองโฮเพื่อนร่วมห้องของเราเพื่อนร่วมห้องของเขาบอกฉันมาน่ะ ยองโฮ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยนะเอ้าชิบหายแล้ว <laughs> ก็ไม่แปลกหรอกนะเขาเป็นพวกชอบปลีกวิเวกไปเล่นเกมสเปซคราฟที่ร้านเน็ตคนเดียวน่ะเอ้ารู้เยอะซะด้วยนะ <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย อย่างนั้นเหรอเป็นพวกชอบอยู่กับตัวเองสินะรู้สึกแย่แทนเขานะเนี่ยอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วเหรอโรงเรียนนี่เพี้ยนไปแล้ว เฮ้ยมีใครเป็นอะไรไปอีกเหรอเนี่ยเอ๊ะนั่นมันเจ้าหนุ่มนั่นใช่ไหมว่าตำรวจคงไม่มาสืบเรื่องจะไม่สืบสวนเรื่องนี้นะมายองกิว เฮ้ยพวกนายมองฉันแบบนั้นหมายความว่าไง ฉันอาจจะเคยแกล้งเขาแต่เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนะ มายองกิวพอเถอะหุบปากเน่าๆของนายไปสักที มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะมินาพูดนะฮะเราทำเสียงผู้ชายเฉยเลยเอาใหม่ <coughs> เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ยยองโฮไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้นะฉันสาบานได้นะฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครั้งเนี้ยฉันจะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลสอบเสร็จฉันอยากจะเจอเขาหน่อย เอาจริงเหรอได้ยินข่าวมาว่ามีคนติดเชื้อโรคจากคนไข้ที่นั่นจนถึงตายนะมันไม่คุ้มหรอกนะที่รักหยุดเรียกฉันว่าที่รักสักทีเถอะฉันยอมติดเชื้อโรคดีกว่าทนฟังนายพูดอีกนะเดี๋ยวก่อนสิฉันไปด้วยจานส่งนะคุณผู้หญิงครับได้โปรดอยู่ที่นี่นะครับพ่อแม่ของเขาได้รับแจ้งเรียบร้อยแล้วพวกเราจะไปถึงโรงพยาบาลเร็วๆนี้นะแต่ว่าคุณเป็นครูของเขานะงั้นรบกวนช่วยดูแลนักเรียนคนอื่นด้วยนะครับพวกเราจะดูแลเขาเอง โอเคออกรถ ยองโฮ เซโฮพูดว่าเขาไม่เป็นไรหรอกครับอาจารย์ซองผมรู้ ก็หวังว่างั้นนะเซโฮฉันหวังว่าจะเป็นแบบนั้น สรุปคือเขาเกือบจะหนีรอดไปแล้ว และตอนนี้เครื่องรางก็ตกอยู่ในมือ ของเธอแล้ว ตอนนี้เธอมีพลังมหาศาล โรงเรียนเซวามีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ ฉันต้องพาพวกยองโฮกลับมาฉันต้องมาพาตัวยองโฮกลับมาไม่งั้นเขาจะต้องติดอยู่ใน The Coma ตลอดไป ยองโฮที่น่าสงสาร เกิดอะไรขึ้นกับ เขางั้นเหรอ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เขามีจี้ห้อยคอของฉันเหรอ บางทีฉันควรที่จะโทรหาคุณยายของฉันนะ เอา หรือว่านี่คือ นี่จบแล้วใช่ไหม จบแล้วครับการอ่าน เนื้อเรื่อง The Coma ของผม โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับผมตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้าย รู้สึกว่าอ่านเก่งขึ้นนะครับ <laughs> มีการชมตัวเองด้วยเนื้อเรื่องเกมสนุกมากครับผม แต่ว่าตายตอนท้ายตายบ่อยไปหน่อยตาย5เลยครับ ตายเยอะมาก ผมว่ามันไม่น่าตายขนาดนั้นแต่ผมประมาทไปเองครับ จริงๆมันมีหลายครั้งที่แบบว่าเราวิ่งใช่ไหม เราไม่ได้ save อะแล้วเราต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มอะ วันนั้นเซ็งมาก แต่ว่าเซ็งกว่าคือไฟดับ The Coma Recut คือการรีเมคจาก The Coma Casting Card นะครับ ผมว่าสนุกอยู่สนุกมากการ remodel อะไรเงี้ย ทำให้เกมน่าสนใจ เอายังไม่ทันได้แพร่มเลย <laughs> หมดแล้ว โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม The Coma Recut ของเรา ใน การเล่นครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับการพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะเรา ไม่ได้มาทำโอเคไม่เป็นไรครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ มีความสุขมากในการเล่นเกมนี้ น่าจะต้อง พักผ่อนให้เพียงพอนะครับกับน้ำเสียงของเรา <coughs> ที่เจ็บคอ ไว้เจอกันในเกมหน้านะครับเกมนี้สนุกมาก บ๊ายบายครับผมเจอกันจ้าลบเกม กดอะไรนะ